กราบสวัสดีครับอยู่ใน Mahjong Way2 อีกแล้วนะครับผมก็อยู่ใน SS519 ทุนน้อยอีกแล้วนะครับผม ตามสัญญาครับผมทุนน้อย 80 บาทไปเรื่อยๆครับผม ก็บางคนก็ไม่มีทุนเยอะนะครับผมก็พอทราบอยู่เพราะว่าเห็นหลายคนบอกมาให้ทำทุนน้อยผมก็นี่ครับ มาทำให้ท่านผู้ชมดูว่ามันสามารถปั้นขึ้นได้จริงๆนะครับผม ก็ต้อง bet น้อยๆก่อนนะครับผมเพราะว่าทุนเราน้อย2 บาทครับ bet 2 บาท จริงๆ bet 1 บาทก็ได้นะแตกมามันก็จะแตกประมาณ 5-6 บาทเหมือนกัน แตกหนักหน่อยก็ประมาณ 20-30 บาท โอเค ก็ ถือว่า เป็นเกมที่ bet น้อยก็เล่นได้ bet เยอะก็เล่นดี Mahjong Way นะ จริง จะว่าไปค่าย PG นี่เล่นง่ายเล่นง่ายมากนะเกมพวกฟีเจอร์อะไรมันเข้าใจง่ายดี โอ้โหและจังหวะนี้32 บาท มาหาตังกินข้าว ให้อยู่รอดไปนะครับผม ก็ยุค แบบนี้ ยุคข้าวยากหมากแพงน้ำมันขึ้น หมูก็ขึ้นทุกอย่างแพงไปหมดโอ้โห วันนี้ใช้ชีวิตก็ค่อนข้างยากนะครับผม ยังต้องมาระแวงโรคภัยไข้เจ็บอะไรอีก นะทุกคนก็สู้ๆครับผม ก็อยู่บ้านเหงาๆก็นี่แหละ50 บาทมาปั้น เอาจริงๆวันละ50ก็ได้นะ จริงๆแล้วอ่ะค่อยๆปั้นนะ แค่เราใจเย็นแค่นั้น โอเค อ้าวเรียบร้อยครับผม เรียบร้อย เข้าฟรีเกมนะครับผม ก็จริงๆควรปั่น1 บาทนะ แต่ถ้ามีแบบ นี่เข้าในเบ็ด2 บาทนะครับผมก็ถือว่าโชคดีมาก ตอนนี้ผมเล่นอยู่ใน Super Slot 519 นะครับผมก็ใครอยากเล่นก็คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม หรือจะ add ไลน์ไปก็ได้ @sn519 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะครับผม5 หมุนนะครับผม สวย โอเค let's go ไปนะครับผม เรียบร้อย246 2หู2ห่วงสวยครับผม และวายมาอีกอย่างนี้ยังไง มา สวย มาเยอะอยู่นะครับผมโอ้โห517 บาทนะครับผมเหลือ3รอบนะ รอบนี้เป็นไง เหลือ2รอบปุ๊บ1รอบ ยังได้อยู่ครับผม เฮ้ยยังได้อยู่ ฟุบ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค จบนะครับผม โอ้โห เข้า free game bet 2 บาทพอดีนะครับทุกคน ทุนมาประมาณ8ไม่ใช่หรอ80 บาทแค่นั้นทุกคน80เหมือนเอาไปแลกอ่ะเหมือนแบบยื่นหมูยื่นแมวแบบเอา80ไปแลก577 บาทอ่ะ เชี่ย กำไรมาประมาณ7เท่านะทุกคน bet 2 บาท โหผมเลิกนะครับผม เลิกเลยก็ สำหรับใครที่ใช้ทุนน้อยแล้วได้ประมาณนี้ก็คือ ได้เท่านี้ก็พอแล้วนะครับผมแนะนำให้พอ ไม่ต้องไปเล่นฝืนต่อนะ จริงๆ เอาไว้แบบกินข้าวอะไรอย่างงี้หาข้าวค่าขนม อ่ะโอเค สำหรับใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ